สวัสดีครับ สิ่งก่อสร้างใหม่และย่านเศรษฐกิจ EP นี้น็อตและ Walking Thai Trip อยู่ที่บริเวณแยกศาลาแดง ซึ่งบริเวณนี้มีโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่นั่นก็คือดุสิตเซ็นทรัลพาร์คครับ ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในย่านนี้ครับ แต่ว่าวันนี้น็อตจะพาไปดูโครงการที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในตอนนี้ และใหญ่กว่านั่นก็คือโครงการ One Bangkok โครงการระดับ120,000 ล้านของประเทศไทย ตามไปดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง หรือว่ามีอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นที่สุดของประเทศไทยครับ โครงการ One Bangkok เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสมผสาน บนพื้นที่กว่า 104 ไร่ ที่ถนนพระรามที่ 4 และถนนวิทยุตัดกันตรงหัวมุมแยกถนนวิทยุ ซึ่งตรงนั้นเคยเป็นที่ตั้งของโรงเรียนเตรียมทหารและสวนลุมไนท์บาซาร์ครับ และเป็นพื้นที่ในกรรมสิทธิ์ของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ โดยมีบริษัท 2 ยักษ์ใหญ่ด้านอสังหาริมทรัพย์นั่นก็คือบริษัทในเครือ TCC Asset ประเทศไทยจำกัด และก็บริษัท Frasers Property Holding ประเทศไทยจำกัดครับ ที่ดูแลในการก่อสร้างโครงการนี้ ในโครงการอสังหาริมทรัพย์นี้ยังมีสิ่งที่เป็นสิ่งที่สุดของประเทศไทยหลาย ๆ อย่างด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ภาคเอกชน ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในพื้นที่ 140 ไร่ อาคารมีพื้นที่รวม 1.83 ล้านตารางเมตร เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ภาคเอกชน ที่มีมูลค่าลงทุนมากที่สุดสูงถึง 120,000 ล้านบาทครับ เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุด และมีมูลค่าการลงทุนมากที่สุดของตระกูลสิริวัฒนภักดี นอกจากนั้นยังมีตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยมากกว่า 90 ชั้น และมีความสูงมากถึง 430 เมตรเลยครับ รวมถึงในโครงการยังเป็นที่ตั้งของโรงแรมแบรนด์เดอะริทซ์คาร์ลตันแห่งแรกในกรุงเทพ ภายในโครงการมีโรงแรมรวมกันมากถึง 5 โรงแรมเลยครับ One Bangkok แห่งนี้สามารถเชื่อมต่อการเดินทางได้อย่างสะดวกด้วยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีลุมพินี และทางด่วนเฉลิมมหานครครับ และยังเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์สมัยใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยการมีส่วนกลางของโครงการที่เป็นพื้นที่สีเขียว ใช้สอยร่วมกันได้มากถึง 50 ไร่ครับ ผสมผสานเข้าด้วยกันกับพื้นที่การใช้สอยหลากหลายรูปแบบเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้มีความสามารถในการตอบโจทย์ชีวิตยุคใหม่ โดยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้งานกับพื้นที่ต่างๆ รวมทั้งการออกแบบภายใน โครงการเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกคนที่เข้ามาใช้ในพื้นที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางของอาคารหรือว่าอาคารสำนักงานระดับพรีเมียมเกรด A จำนวน 5 อาคาร พื้นที่ retail หรือว่าพื้นที่ขายปลีกจำนวน 4 โซนด้วยกัน โรงแรมระดับ Luxury และไลฟ์สไตล์จำนวน 5 แห่ง ที่พักอาศัยระดับ Luxury อีก 3 อาคาร ซึ่งกำหนดการล่าสุดจะมีการเปิดโครงการนี้ในเฟสแรกประมาณกลางปี 2567 และก็จะเปิดทั้งโครงการของ One Bangkok นี้ภายในปี 2570 ครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรหรือมีความเปลี่ยนแปลงสร้างความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจให้บริเวณย่านแยกวิทยุตรงนี้ได้มากแค่ไหนครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของน็อตด้วยนะครับ ว่าน็อตจะพาไปดูที่ไหนหรือว่าไปดูสิ่งก่อสร้างอะไรที่มีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากๆครับ